ที่นี่ท่านคงจะเห็นได้ว่าไม่ได้ตั้งหีบเรี่ยไร ไม่ได้ตั้งตู้ให้หย่อนเรี่ยไร เงินแล้วก็ไม่ออกปากเรี่ยไร ทั่วทั่วไป นอกวัดนอกวา ในวัด ก็ไม่ตั้งหีบเรี่ยไร มีคนบอกว่ามันโง่ ทำไมไม่ตั้งหีบเรี่ยไรก็ถ้าตั้งมันก็คงจะได้ มากอยู่เหมือนกัน แล้วก็บอกว่าไอ้เรื่องเรี่ยไร โดยตรงหรือเรี่ยไรโดยอ้อมคือตั้งหีบตั้งตู้ไว้นี่ มัน มันรบกวนคนอื่น มันไม่ใช่ที่ทำความสงบเย็น มันเป็นเรื่อง รบกวนจิตใจของผู้อื่น เขาไม่อยากจะให้เขาก็ต้องให้ เพราะมันตั้งอยู่ให้เห็น ถ้ามาด้วยกันหลายคนคนหนึ่งให้ไอ้คนที่ไม่ให้มันก็ละอาย ก็ฝืนความรู้สึกมันเป็นเรื่องยุ่งไปหมด เราก็ไม่เรี่ยไรทั้งนอกวัดไม่เรี่ยไรทั้งในวัด ฝรั่งคนหนึ่งเข้ามาออกปากว่า เขาเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกในเมืองไทย ที่วัดไม่ได้ตั้งหีบหย่อนสตางค์ เขาเรียก donation box เราไม่มีไม่ได้ตั้งหีบหย่อนสตางค์เขามาบอกอาตมาว่า เขามาเห็นที่นี่เป็นวัดแรกในประเทศไทย บ้าหรือดีก็ไม่รู้ถ้าไม่ทำเหมือนคนอื่นเขาว่าบ้าทั้งนั้นแหละ คุณก็เคยว่า คนอื่นที่เขาไม่ทำเหมือนเราว่าเป็นคนวิปริต นั้นวัดนี้ก็ต้องวิปริตเนี่ย ที่ไม่มี หีบ ตั้งไว้สำหรับเรี่ยไร คนที่หวังดีเขาก็ยังมาแนะนำว่าควรจะมีอาตมาว่าไม่ได้ เพราะมันทำมาตั้งแต่แรกแล้ว เรื่องไม่ตั้งหีบเรี่ยไร แล้วก็ไม่ตั้ง เซียมซี จริงๆก็คิดจะตั้งอยากจะตั้งที่สุดแต่จะกลายเป็นเซียมซีบ้า ใบเซียมซีทุกใบจะบอกธรรมะ สำหรับคนที่จับได้ เขาจะต้องปฏิบัติ ให้เป็นคนดีกันซะบ้าง ก็คิดอยู่เสมอว่าจะมีหีบเซียมซีอย่างนี้แต่ก็ยังไม่ได้ทำ กลัวว่ามันจะเกิดเรื่อง มันกลายเป็นเซียมซีด่าคน ไม่ได้ให้พรใคร ความคิดนี้ยัง ตายด้านอยู่ ดีหรือไม่ดี